เอาละครับ สวัสดีนะครับ ชาวโลกทุกท่านนะครับ พบกับผม Martian S Channel นะครับ สตรีมเมอร์ชาวดาวอังคารที่จะพาทุกท่านกลับดาวอังคารด้วยกันนะครับ วันนี้ผมนะครับ Martian S นะครับ ไม่ได้จะมาเล่นเกม Apex Legends ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ แต่ว่าผมจะมาบอกวิธีการทำให้เกม Apex Legends มี FOV 120 มันมีวิธีง่ายๆ เพียงทำตามผม ตามขั้นตอนนี้เลยครับ ก่อนอื่นไปที่ Start ไปที่โฟลเดอร์ Apex นะครับปึ๊บ มาที่โฟลเดอร์ Profile นะครับ ไฟล์ Profile นะครับ ตอนแรกมันจะเป็นรูปนี้ ซึ่งเราจะไม่สามารถเข้าไปแก้ไข config ใดๆก็แล้วแต่ในเกมได้ ให้เราคลิกขวาไปที่ Open with นะครับ คลิกที่ Notepad และกดโอเค มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถแก้ config ได้แล้ว config ที่เราจะให้แก้นะครับ ก็คือ cl_fovScale เปลี่ยนจากเลขใดก็แล้วแต่นะครับ ให้เป็น 1.7 และกด save กด save ปุ๊บ ผมเซฟไปแล้ว กด save จากนั้นคลิกขวาที่โปรไฟล์ไปที่ Property กด Read Only กด Apply โอเค เท่านี้เกม Apex Legends ก็จะเป็น FOV 120 เรียบร้อยแล้วครับ ง่ายไหม วิธีเช็คนะครับว่าเกม Apex นั้นเป็น FOV 120 แล้วหรือยัง ให้เข้ามาที่ห้องซ้อมนะครับ และเลือกตัวละคร Octane หรือ Bloodhound นะครับ แต่ว่าผมแนะนำจะเป็น Octane มันจะเช็คง่ายกว่า เพราะว่าสกิล Q สามารถกดใช้ได้เลย ไม่ต้องรอให้ulti Bloodhound เต็มนะครับ กด Q เห็นไหมครับ ถ้าจอมันนิ่ง มันไม่ขยับ แสดงว่า FOV เป็น 120 เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีนี้นะครับ มันก็จะมีข้อเสียนั่นคือเราไม่สามารถที่จะปรับ setting วิดีโอภายในเกมได้ ถ้าเราปรับ อย่างผมจะปรับให้ดูนะครับ ปรับอันไหนก็ได้ครับ ความจริงปุ๊บ กด apply เกมจะกลับมาที่ FOV 110 นะครับ ลองดูครับ เห็นไหม จอมันจะขยับเวลาเรากดสกิล อันนี้คือ FOV 120 เอ้ย FOV 110 นะครับ วิธีแก้ เรียกว่าวิธีแก้แบบ บ้านๆก็คือออกเกมเข้าใหม่ ซึ่งถ้าเป็นคนที่แบบชอบปรับ setting นะครับ ปรับนู่นปรับนี่บ่อยๆ เราก็คงไม่อยากที่จะออกเกมแล้วเข้าใหม่บ่อยๆ ใช่ไหม ผมมีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่น มาที่ Steam ไปที่คลังนะครับ ไปที่เกม Apex Legends ไปที่คุณสมบัตินะครับ ไปที่ไฟล์ภายในเครื่อง กดเปิดหานะครับ ไปที่โฟลเดอร์ของ config แล้วก็มาที่ไฟล์นี้ครับ config default pc กดคลิกขวา copy และกด paste เมื่อ paste แล้วมันจะเป็นไฟล์นี้ config default pc copy นะครับ ให้เรา rename โฟลเดอร์นี้ไฟล์เนี้ย rename เป็น auto exec นะครับ เมื่อรีแล้วกดเข้ามา เมื่อเราเข้ามานะครับ มันจะเป็นคำสั่งแบบนี้นะครับ เป็น config นี้ ให้เราลบออกทั้งหมดเลยนะครับ และก๊อปคำสั่งนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับคำสั่งนี้คืออะไรคำสั่งนี้คือเมื่ออยู่ในเกม เราสามารถกด F12 F12 เพื่อที่จะให้เกมกลับไปที่ FOV 120 โดยที่ไม่ต้องออกเกมและเข้าใหม่ครับ เมื่อเสร็จแล้วกด save ไฟล์ auto exec นะครับ ไปที่ Steam นะครับ กลับมาที่ Steam เหมือนเดิม Apex Legends คุณสมบัติหรือ Property ที่หน้าทั่วไปหรือ General นะครับ ให้ก๊อปข้อความนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ บวก exec auto exec นะครับ ก๊อปมาใส่ตรงนี้ เท่านี้เราก็จะเข้าไปที่เกม Apex Legends และกด F12 เพื่อที่จะให้ FOV กลับมาที่ 120 โดยที่ไม่ต้องออกเกมและเข้าใหม่ เห็นไหมไม่ต้องออกเกมเข้าใหม่ละไม่ต้องเสียเวลาปึ๊บสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่า FOV 110 กับ 120 อะไรมันดีกว่ากัน ผมก็ตอบได้แค่ว่ามันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ ว่าถนัด FOV แบบไหน Setting แบบไหนที่เหมาะกับเรามากที่สุด อย่างผมเนี่ยเล่น FOV 120 ได้ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบมองมุมกว้าง ภาพที่มันกว้างๆนะครับสำหรับแต่ว่าข้อเสียของ FOV 120 มันก็คือ ตัวละครที่เราโฟกัสจะตัวเล็กลง เพราะว่าเรามองภาพได้กว้างขึ้น นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคน config นี้สามารถปรับแก้ได้ ถ้าคุณอยากลอง เพื่อนๆอยากจะลอง สามารถลองทดสอบได้ และถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเราเลย เราเล่นเราไม่ถนัด ก็แค่ปรับกลับมาใน setting ที่เราถนัด เท่านั้นเองครับ สำหรับวันนี้การแนะนำวิธีการปรับ FOV เป็น 120 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม Martian S เพื่อที่จะทำคลิปต่อไป หรือว่าคอนเทนต์ต่อไปอีกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะรบกวนเพื่อนๆ ที่เข้าผ่านไปผ่านมา ใน channel YouTube ของผม ผมมี channel Twitch ที่เอาไว้สตรีมเกม นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเข้าไปพูดคุย ไปเมาส์มอย ไปดูผมเล่นเกม ไปดูผม เฮฮากับเพื่อนๆ หรือว่าอยากจะมาเฮฮาด้วยกัน ก็ รบกวนเข้าไปที่ลิงก์ สตรีมที่ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ และกด follow เป็นกำลังใจให้กับ Martian S สตรีมเมอร์น้อยดาวอังคารที่จะพาทุกท่านกลับดาวอังคารด้วยกัน สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับ